จัตวา อิติปปะโก เถโล อาทิโลโก มหาปัญโย กาเลนโต วิคกตายัง นิพพานัง ปรมังสุขัง พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ทิโลกนาทัง อาทิบูชาเยติ ถวายเทียนถวายถูกถวายลูกถวายทรง ดอกไม้บรรจง ธูปเทียนชวาลา ขออย่าได้มีความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขเหมือนดังในเมืองสวรรค์ ประทันแก้ววิสัยยัง ปรมังสุขัง พุทโธ พระพุทธเจ้าของเราได้นำสัตว์ออกจากทุกข์ใด ไปสวรรค์และนิพพานเป็นอัศจรรย์นานา มีความเลื่อมใสจริง พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชาเยติ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยาสา